บทที่ 2 การเงิน หญิงสาวเจ้าปัญหา ท่านปัญญา ข้ามีเรื่องทุกข์ใจ ควายเจ้าปัญญา ทุกข์ใจเรื่องอันใด หญิงสาวเจ้าปัญหา ข้าอยากร่ำรวย ข้าอยากมีเงินทองเยอะๆ ข้าทุกข์เพราะตอนนี้ข้าไม่มีเงินทองมากมายเหมือนท่านเศรษฐี ข้าอยากกินอาหารดีๆ แพงๆ อยากมีอาภรณ์ที่สวยงาม อยากเดินทางไปแว่นแคว้นต่างๆ เพื่อเปิดประสบการณ์ อยากให้คนทั้งหมู่บ้าน รับรู้ว่าข้ามีชีวิตที่ดีเพียงใด เฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะ ข้าเพียงอิจฉาลูกสาวท่านเศรษฐี ข้าก็แค่อยากจะมีชีวิตแบบนั้นบ้าง ควายเจ้าปัญญา เฮ้ย มนุษย์อย่างเจ้าช่างโง่เขลาเบาปัญญายิ่งนัก มาเถิด ข้าจะพาไปดูชีวิตที่เจ้าอยากจะมีอยากจะเป็น ที่บ้านท่านเศรษฐี ณ บ้านเศรษฐี ลูกสาวเศรษฐี ท่านพ่อ ข้าขอเงินเพิ่ม ท่านเศรษฐี ฮะ ข้าเพิ่งให้เจ้า หมดอีกแล้วหรือ รู้หรือไม่ว่าตอนนี้การค้าของเราไม่ค่อยดี รายได้หายไปมาก แต่เจ้ากลับใช้เงินอย่างสิ้นเปลือง จากนี้ไป ข้าจะไม่ให้เงินแก่เจ้าอีกแล้ว ลูกสาวเศรษฐี ไม่นะท่านพ่อ อย่าทำแบบนั้น ถ้าข้าไม่มีชีวิตแบบที่เป็นมา ลูกสาวบ้านอื่นอาจจะดูถูกข้า ที่ผ่านมา ข้ามีชีวิตที่ดี ที่น่าอิจฉา ข้าอยากทำให้ทุกคนเห็นว่า ข้ามีความสุข และมีชีวิตที่น่าอิจฉาเพียงใด ท่านเศรษฐี เฮ้ย เจ้าช่างโง่เขลายิ่งนัก ข้าถามจริงๆ เจ้ามีความสุขจริงๆหรือ ลูกสาวเศรษฐี ข้าไม่มีความสุข ข้าแค่อยากให้มีคนสนใจ ข้าเหงา ข้ารู้สึกว่างเปล่า ข้าอยากเป็นคนที่ใครๆก็หันมามอง ข้าอยากมีเพื่อน ข้าอยากเป็นที่ยอมรับ ข้าอิจฉาหญิงสาวในหมู่บ้านหลายคนที่มีความสุข โดยเฉพาะหญิงสาวที่ชื่อปัญหา ผู้ที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน ข้าอิจฉานาง นางช่างมีสติปัญญา มีแต่ผู้คนรายล้อม คนในหมู่บ้านต่างก็รักนาง นางดูมีความสุข เป็นที่ต้องการ ข้าอยากให้คนในหมู่บ้าน สนใจข้าบ้าง แบบนั้นบ้าง ท่านเศรษฐี โถลูกเอ๋ย เมื่อใดก็ตามที่ในใจของเจ้ากลวงว่างเปล่า ไร้ความมั่นคง เจ้าจะรู้สึกโดดเดี่ยว การเป็นที่ยอมรับหรือมีคนสนใจ ไม่ได้เกิดจากชีวิตที่หรูหราหรือว่าร่ำรวย แต่ชีวิตนั้นเป็นชีวิตที่มีประโยชน์ต่อผู้อื่นอย่างไรเล่า ข้าไม่แปลกใจทำไมหญิงสาวปัญหาถึงเป็นที่รักของใครๆ นางเป็นเด็กฉลาด ชอบตั้งคำถามกับนักปราชญ์ในหมู่บ้าน เวลาว่างจากการทำงาน นางก็ไปเป็นครูสอนเด็กๆโดยไม่คิดค่าจ้าง ใครมีปัญหาอะไร นางก็ใช้สติปัญญาช่วยเหลือแนะนำให้เสมอ ถึงแม้นางจะยากจน แต่นางเป็นที่รักใคร่ เพราะนางมีชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ลูกเอ๋ย เงินซื้อความสะดวกสบายได้ แต่ซื้อความสงบ ความสุขให้แก่เจ้าไม่ได้หรอกนะ ลูกสาวท่านเศรษฐีร้องไห้โฮจากคำเตือนของพ่อ ตัดกลับมาที่หญิงสาวเจ้าปัญหากับควายเจ้าปัญญา ควายเจ้าปัญญา เป็นเช่นใดเล่า เจ้าได้ยินหมดแล้ว ไหนบอกข้าสิ ยังอยากเป็นเช่นลูกสาวเศรษฐีหรือไม่ หญิงสาวเจ้าปัญหา ไม่อ่ะ ข้าไม่อยากเป็นแล้ว ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่านางก็อิจฉาข้า ข้าเห็นใจนางมากที่เสียเงินทองไปมากมาย เพื่อแลกกับภาพลักษณ์ที่อยากให้คนทั้งหมู่บ้านเห็น เพื่อให้ผู้อื่นยอมรับ มันช่างไร้แก่นสารยิ่งนัก ควายเจ้าปัญญา ใช่แล้ว เมื่อใดก็ตามที่เจ้าต้องการการยอมรับจากภายนอก จนลืมการยอมรับจากภายใน เมื่อนั้นรูปแบบชีวิตจะสะท้อนออกมาโดยไม่รู้ตัว พึงระวังไว้ให้จงดี ความรู้สึกภายในนั้นสำคัญยิ่ง จงหมั่นพูดคุยกับจิตใจของเจ้า ว่ารู้สึกนึกคิดอย่างไร การสะสมตะกอนในใจ จะถูกสะท้อนผ่านชีวิตประจำวัน ถ้าเจ้าไม่หมั่นตรวจสอบจิตใจ รู้ตัวอีกที เจ้าจะมีชีวิตที่ว่างเปล่าและโดดเดี่ยว และใช้เงินเพื่อเติมเต็มความสุขชั่วคราว สุดท้าย มันก็หายไป ยิ่งเติมยิ่งพร่อง นั่นคือความสุขจอมปลอมแห่งเงินตรา จบบทที่ 2